เด็กครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ ตอนกลางคืนนะครับ มาตั้งแคมป์สระปลาครับ ใกล้สิบโมงแล้วครับนี่ช่วงเช้า ช่วงเช้าแต่ไปโอ้โคตรหญ้าครับ หญ้าหลายครับ โอ้ ท่อส่งน้ำ น้ำเต็ม ข้างหน้าเลยครับ ผมมาอยากสา ดังไฟแก้หนาวครับ เต็น หมอกหลายขย้ำมาเช้านี่ แคมปิ้งแคมปิ้ง มามาเนาะครับพี่น้องปีนี้ น้ำมันหมด กำลังเติมน้ำมันใหม่อีกรอบหนึ่งครับ สองรอบแล้วมันนี้ หญ้าหลายพี่น้องเอ้ยเมื่อยแต่แท้เนี่ย ก็สิได้เครื่องหนึ่งบ่ทันเครื่องบ่ได้อยู่ครับ ยังสิเฮ็ดต่ออยู่ครับโอ้ สุดยอดครับงานนี้
ลุยคักเนาะจะเป็นหอบคักเนาะ <laughs> โอ้ยเสียดายกบเด้ <laughs> ต้มน้ำหนาสูติข้าแต่มาเบิ่งกูหลายโอ้ผู้นั้นตัวใหญ่เท้าตัวนั้นขึ้นมานับกัน
เอาเอาโทรศัพท์มาโอให้หน่อยเร็ว
นี่ไงกำลังโออยู่นี่ <laughs>
ได้ของใช่เนาะ
อู้ยายเพนจับปลาข้อใหญ่ <laughs> โอ้โห ปลาข้อใหญ่ปลาข้อใหญ่
ส่งให้ด้วยสิ
<laughs> กันรุ่นเดียวกันล่ะกับตัวเอาขึ้นมามั่วขึ้นมาแล้ว โอ้ <laughs> เล่นอยู่นี่
ไปขึ้นเมีย
พุ่นแม่ทางใกล้ๆพุ่นแม่เอา
ไม่ นี่แหละมันขึ้น เอา
โอ้ย
ไปมาบัด
อันอยู่ดากขึ้นมา
อืม ไปหามไปกี่คนละข้าง
จัก
รุ่นนี้มีหกตัว
ตัวนี้ยักตัว
หก
โคตรบิ๊กเลย
แต่จะล่องลงมาอันตราย
เอาครับนี่ตะปะคอใหญ่ ปุ่น ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
อืมไงพี่น้องแล้ว
<laughs>
ตัวใหญ่มาเลยเลย อืมพี่น้องพี่น้อง
มันปลาปีนี้ยังบ่มันตัวใหญ่แต่
พี่นี่ว่าล่ะ
เอามากินเนี่ยมันกระดอกกระเดียใหญ่ไป
<laughs> มันกินข้าวเยอะ
เนาะ
กินข้าวเยอะอีพ่อจุนหวานกินข้าวเยอะ
พ่อจุนมามันกินข้าวเยอะ
โอ้
เอาขึ้นมา
จานมาตักบ่ไหวแล้ว
พ่อจุนเอาโทรศัพท์มายายหน่อยเร็ว เร็ว โทรศัพท์อยู่ในรถนี่ แล้ว หุ่นหู